ปริศนาหมู่บ้านที่หายสาบสูญแห่งทะเลสาบ อองกิกูนี The Vanishing Village of Angikuni Lake เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งทำให้คำว่า หายสาบสูญ ดูน่ากลัวขึ้นอีกหลายเท่า ในคืนที่หิมะตกหนักเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โจลาเบลนายพรานดักสัตว์ผู้เจนจัดเดินทางฝ่าความหนาวเพื่อไปหาที่พักในหมู่บ้านชาวเอสกิโม ริมทะเลสาบอองกิกูนีซึ่งเขาเคยมาแวะพักและสนิทสนมกับคนในหมู่บ้านนี้เป็นอย่างดี แต่เมื่อเขาเดินเข้าเขตหมู่บ้าน สิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่การต้อนรับที่อบอุ่น ไม่มีเสียงสุนัขเห่าไม่มีเสียงเด็กเล่นไม่มีควันไฟจากปล่องไฟ เขาเดินเข้าไปในกระท่อมหลังหนึ่ง พบหม้อซุปที่ยังอุ่นๆ ตั้งอยู่บนเตาที่ไฟเพิ่งมอดไปบนโต๊ะมีอาหารวางทิ้งไว้เหมือนคนกำลังจะนั่งกิน ในกระท่อมอีกหลังหนึ่งเขาพบเสื้อผ้าที่ยังเย็บค้างอยู่ โดยที่เข็มยังปักคาอยู่ที่เนื้อผ้า ราวกับว่าทุกคนจู่ๆก็ลุกเดินออกไปพร้อมกัน โจเริ่มหวาดกลัวเขาออกสำรวจหมู่บ้านที่มีประชากรประมาณ สามสิบถึงสองพัน คน ตามบันทึกที่ต่างกัน และพบความผิดปกติที่อธิบายไม่ได้ เขาพบสุนัขลากเลื่อนของหมู่บ้านถูกผูกไว้และอดอาหารจนตายภายใต้กองหิมะ ซึ่งผิดวิสัยชาวเอสกิโมมากเพราะสุนัขคือหัวใจสำคัญในการอยู่รอดพวกเขาไม่มีทางปล่อยให้สุนัขตายถ้าพวกเขายังอยู่ จุดที่น่าสยองที่สุดคือ สุสานประจำหมู่บ้าน หลุมศพถูกขุดขึ้นมาและศพหายไปทั้งหมด เจ้าหน้าที่ชันสูตรในภายหลังยืนยันว่า ดินที่ปากหลุมยังแข็งเป็นน้ำแข็ง ซึ่งหมายความว่ามันไม่ใช่ฝีมือสัตว์และถ้าเป็นฝีมือคนก็ต้องใช้เครื่องมือหนักและใช้เวลานานมากในการขุดดินที่แข็งขนาดนั้น ขณะที่โจกำลังตื่นตระหนกเขาได้ส่งข่าวไปยังกองตำรวจม้าแคนาดา อาร์ ซี เอ็ม พี ตำรวจระบุว่าในช่วงเวลาที่ชาวบ้านหายไป มีรายงานจากพรานคนอื่นๆว่าเห็น วัตถุส่องแสงประหลาด บินอยู่เหนือท้องฟ้าแถวทะเลสาบอองกีกุนี แสงนั้นเปลี่ยนรูปร่างได้และพุ่งหายไปในก้อนเมฆ ตำรวจม้าแคนาดาพยายามตามมาหาชาวบ้าน แต่กลับไม่พบรอยเท้าแม้แต่รอยเดียวบนพื้นหิมะที่ขาวโพลน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีหยดเลือดราวกับว่าคนทั้งหมู่บ้านถูก ยก ขึ้นไปจากพื้นดินพร้อมๆกัน ด้วยหลักฐานเรื่องแสงไฟประหลาดและการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลายคนเชื่อว่านี่คือการ abduction ครั้งใหญ่ที่สุด บางคนเชื่อว่าหมู่บ้านนี้อาจจะหลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่งชั่วคราว แม้จะมีบันทึกของตำรวจม้าแคนาดาบางส่วน แต่ในยุคหลังก็มีคนพยายามโต้แย้งว่าเรื่องนี้อาจถูกใส่ไข่จนเกินจริงโดยนักเขียนข่าวในสมัยนั้น คำถามที่ยังค้างคาใจคือถ้าพวกเขาหนีไปเองทำไมต้องทิ้งปืนอาหารและปล่อยให้สุนัขที่เขารักตาย และที่สำคัญที่สุด ใครจะอยากขโมยศพคนตายท่ามกลางพายุหิมะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปต่อๆไป